ศิลปินจากบ้าน AF นะคะนัททิว พัดชา แล้วก็ถังเบียร์ค่ะ
ครับผมพวกเขานะฮะก็ถือโอกาสวันแห่งความรักครับไปมอบความสุขแบ่งปันความรักให้กับน้องๆที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับ
สวัสดีค่ะ พัดชาค่ะ
ครับผมนัททิวครับ
ถังเบียร์ครับผม
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีดี
ครับ
14 กุมภา
ครับ
เป็นวันแห่งความรัก
ใช่วันนี้นะครับเราทั้ง3คนก็เลยมาแบ่งปันความรักที่เรามีนะครับผมให้กับน้องๆที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับผม
ค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเราก็นำของมาบริจาคและที่สำคัญเรามาเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆด้วยมาทำกิจกรรมร่วมกับน้อง
น้องๆที่บ้านนกขมิ้นเนี่ยคือมีทั้งเด็กกำพร้าแล้วก็เด็กๆในชุมชนด้วย เพราะฉะนั้นก็คือถือว่าได้ให้โอกาสให้ความสนุกให้หลายๆอย่างกับน้องในวันนี้ค่ะ
ผมเองก็เป็นมาก่อนมาถึงไม่ได้ ครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์แบบมาก่อนเพราะฉะนั้นเวลาถึงจุดหนึ่งที่เราเอาตัวเองได้รอดแล้วอ่ะก็บริจาคเด็กบ้างแล้วก็ คนชราบ้างครับก็เรื่อยๆครับก็ถ้าว่างมีโอกาสก็จะไปทำ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาแบบของแบบเนี้ยครับผมน้องน่ารักครับนี่น้องเขาให้ผมเล่นเกมอยู่เป็นเหมือนแบบ หนังสือแล้วก็น้องให้ทายว่าอะไรอยู่ข้างในผมก็ทายมั่วทายผิดทายถูกไปอะไรเงี้ยครับน้องน่ารักมากครับ
สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ทั้ง 3 ก็ขอแวบมาจัดเตรียมอาหารกลางวันให้กับน้องๆค่ะ และก่อนที่จะลากลับบ้านหนุ่มนัททิวทั้งเบียร์และสาวพัดชา ก็ขอมอบความสุขให้กับน้องๆที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นอีกครั้งผ่านเสียงเพลงทำเอาน้องๆลุกขึ้นมาแดนซ์กันอย่างสนุกสนานเลยเชียวค่ะ
วันนี้ค่ะ มามอบความรักแล้วได้บุญด้วยใช่ปะ
ใช่ครับผมก็วันนี้เราก็ได้ทำบุญแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมกับน้องซึ่งแบบว่าน้องๆก็น่ารักมากๆเลย
ค่ะ
มีตีกันด้วย
นี่พูดเลยว่าดิฉันกลับไปรับมงได้เลย คือตอนแรกบอกว่าจะไม่เป็นนางงามแต่น้องๆก็น่ารักค่ะ
ใช่
เรียกว่าเต็มอิ่มกับความสุขในวันแห่งความรักกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมามอบความสุขและแบ่งปันความรักให้กับน้องๆเหล่านี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด เพื่อร่วมบริจาคได้ที่เว็บไซต์ของทางมูลนิธิค่ะ
เห็นไหมล่ะครับว่าความรักเนี่ยสามารถมอบให้ได้ทุกคนเลย
ใช่แล้ว
จะเป็นใครที่เจอก็สามารถมอบให้ได้นะครับ
ค่ะ